สวัสดีครับผมก็มาเจอผมอีกแล้วนะฮะ กับผม TheMr.Iseeyou นะฮะหรือว่าโกบอยนะหลายคนเรียกโกบอยนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังปราณของอาชีพธนูนะครับปราณอาชีพธนูเราควรอัพแบบไหนดีนะตั้งแต่เลเวล36ขึ้นมานะครับผม ปราณก็อัพไว้อย่างนะ1บ้าง10บ้าง20บ้างนะฮะปะปนกันไปนะครับผมจะเห็นได้ว่าธนูผมตอนนี้ใช้ skill นะฮะธนูผมใช้ skill ซึ่งกว่าจะถึง60มันก็ต้องใช้ skill ไปก่อนแล้วนะ จะทำยังไงได้นะครับกว่าจะใช้ธรรมดาก็เวล80นู่นแหละ นะฮะตอนนี้ก็บ้าพลังใช้ skill ไปก่อนนะฮะหรือจะตีธรรมดาก็ในช่วง60ค่อยดูกันอีกทีนะครับผมตอนนี้สถานะของมันก็ ไม่ได้เป็นวินะที่ออฟมาก็เป็นโจมาแหละแต่เราใช้ skill เพื่อความรวดเร็ว นะฮะ ไม่รู้มันจะเร็วกว่าแรงกว่าหรือเปล่านะฮะ แต่ปานที่จะอัพนะฮะปานที่จะอัพคือจิตรวมสมาธินะ อัพรอไว้เลยนะครับผมเนี่ยที่20แต้มนะโอกาสเกิด 30% นะฮะเกิดจิตรวมนะครับ damage เป็นสีฟ้า damage หมุนนะครับผมและแต้มที่เหลือประมาณ2แต้มเราจะไปอัพที่อะไรนะครับผม นะฮะ แต้ม2แต้มอัพที่อะไร เราก็จะมาลงที่โจมตีขั้นต่ำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะโจมตีขั้นต่ำคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงมาตรงจุดนี้เลยนะครับผมต่อนะครับตอนนี้ธนูก็ อัพเวลมาจนถึง60แล้วนะครับสำหรับอาชีพธนู นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนคลาสแต่เราต้องอัพปานแต้มปานให้หมดก่อนเนาะ นะครับผมสำหรับแต้มปานธนูเราจะไปลงไปที่อะไรนะครับผมก็จะไปลงที่โจมตีขั้นต่ำครับอัพเต็ม max ฮะ ได้20แต้มก็คือ 20% เลยเพิ่มขึ้นนะฮะ นะครับผม ตอนนี้ปานธนูเริ่มสวยแล้วนะฮะ แล้วทีนี้นะครับผมในเรื่องของอาชีพธนูนะเดี๋ยวเราจะไม่ใช้ skill นะครับผม ไม่ใช้ skill แล้วนะฮะ จะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับผม จะเป็นการโจมตีธรรมดาตอนนี้เราเหลือ20แต้ม นะครับ เราจะมี2ทางเลือกคือ ลงแต้มไป อันใดอันหนึ่ง20หรือว่า เราจะอัพควบคู่ไปนะครับผมเลือกที่จะอัพควบคู่ไปนะฮะสำหรับอาชีพธนู นะครับอัพควบคู่ไปเลย นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อัพไปอีกนะครับผมปั๊บ ปั๊บ ของธนูก็จะได้ปานแบบนี้นะมันอาจจะไม่สวยหรูเท่าอาชีพอื่น แต่เราก็จะอัพไว้ประมาณนี้ครับเพิ่มความแม่นไฟ 22% นะครับ แล้วก็ระยะยิงเพิ่มขึ้น5นะครับผมและอัตราการโจมตีสูงสุด 5.5 นะครับ ก็ประมาณนี้ก็จะสวยละนะสวยแล้วเพราะว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนคลาสปานต่อไปของอาชีพธนูไม่จำเป็นอ่ะเราก็ต้องมาลงแต้มที่เหลือของปานที่เหลือนี่แหละให้มันสวย